ครับ ลูกหลานมามื้อนี้ก็อยากได้ตัวเลขที่ว่าตรงๆเด้อครับ ลูกหลานมาสองรอบ สองรอบสามรอบปู่ให้ก็บ่ตรงกับงวดนะครับ แต่ปู่ให้มาถูกงวดถูกอยู่ครับ แต่มันบ่ตรงกับงวดรางวัลที่ออกนะครับ มามื้อนี้ก็อยากได้ งวดที่มันออกของวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 ครับปู่ครับ เอาให้มันตรงๆงวดเด้อครับ หลวงปู่ครับ ลูกหลานก็มาพึ่งบารมีครับหลวงปู่ครับ เอา ครับ อันนี้เป็นตัวเลขฝา M150 ครับ 099 ครับท่านผู้ชม
099
099 ครับ เลขฝาน้ำ มีเลข 4 ตัวเดียวครับ ฝาน้ำ
42 42 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ ในวงกลมมันจะเป็นเลข 2 เห็นปะ โอ้ย สายตาผู้เฒ่า
อุ้ย บ่แม่นมันเป็นเลข โอ้ย เลข 24 อีหลี
เออ
24
เออ
บาร์คนของมัน
เออ มาแท้ โอเค
ว่าอาจารย์ฟันธงแหละ 24
24 อันนี้ผมเว้าตามที่ผมเห็นนะครับ บ่ได้เว้าไปทั่วนะครับ เอาตามที่เห็นจริงๆ ครับท่านผู้ชม
ออกมา ห้าบ่ออก
ไปจุด
FC เพิ่นถามว่าเป็นหยังบ่าวเมฆถึงมามืดมาค่ำแท้
มื้อนี้ เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยมานะครับ ผมก็เจอหลวงปู่ครับ เจอหลวงปู่
ตอนค่ำสิแล้วเนาะ
แม่นครับ มื้อนี้ก็อยากเห็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก็แล้วแต่ปู่ล่ะครับ จะให้ลูกหลานได้เห็นอีกบ่แค่นั้นนะครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าคนมันถามเนี่ย คือว่าจุดหลายหม่องแท้ ตอบเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
ก็จุดแต่ละสถานที่เนาะครับ แต่สถานที่ก็คือว่า จุดแต่ละสถานที่นะครับ อย่างเช่นเฮาจุดขอจากเจ้าแม่ตะเคียนเนาะครับ เจ้าแม่ตะเคียนก็ เพิ่นก็ให้สำหรับ คือตามที่บารมีเพิ่นให้ได้ครับ ครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นแนวทางนะ บารมีบางเที่ย <coughs> เพิ่นให้ได้แค่ซ้ำนี้เพิ่นก็สิให้แค่ซ้ำนั้นครับ
แต่ถ้าเราเคยไปขอหม้องใดแต่เราก็ต้องไปเนาะ เพราะว่าถึงเราบ่ให้เราก็ต้องไปกราบไหว้ตลอดเนาะ
แม่นๆ ครับ ก็คือตัวผมเนี่ยผมมาขอจากปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะครับ ผมมาขอ สองสามรอบแล้วครับก็บ่ได้เนาะครับ แต่นี่ผมมารอบนี้คือบางครั้งก็คือบุญผมถึงสินะครับ ผมก็ได้ เต็มๆคือสามตัวสินะครับ คือจังหวะ เป็นที่จังหวะครับ จังหวะรอบ ว่าเฮาบุญเฮาถึงบ่สินะครับ คือมาขอนี่นะครับ <coughs> ขอหลวงปู่นี่เนาะก็ มาขอหลายรอบแล้วครับหลวงปู่ก็ให้ตรงอยู่ครับ แต่มันบ่ตรงงวดครับ เลยขอปู่ใหม่ครับ สาธุสาธุสาธุ ปู่ครับวันนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภจากปู่คือเก่าครับ ลูกหลานก็มาพึ่งบารมีของปู่ครับ สิ่งใดที่ลูกหลานล่วงเกิน หรือว่าหยอกล้อปู่ปู่ก็โปรดอภัยให้ลูกหลานเด้อครับ ขอให้ลูกหลานสมปรารถนาได้ตัวเลข ดังสมปรารถนาและท่านผู้ชมที่เขามารับชมก็ขอให้เขา สมปรารถนาไปพร้อมๆกันครับปู่ครับ ขอเลขตรงๆปังๆงวดวันที่16กันยายนนี้เด้อครับปู่ครับสาธุสาธุสาธุครับ เวลามาเงียบๆจังซี่ครับ มันก็บ่วุ่นวายครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับก็ต้องมาเงียบๆครับ ถ้ามาแบบวุ่นวายเอิกเกริกก็ มันจะบ่ศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าผมเว้าถูกบ่ครับ
บ่ย้านบ่
ครับ บางที่บางแห่งก็ย้านอยู่ครับ
ย้านแต่ก็อดเอาบ่
ย้านก็อดเอาครับ แต่ถ้าเป็นวัดวาอารามนี่ผมก็บ่ค่อยย้าน เพราะว่าตัวผมก็อยู่วัดมาก่อนครับ อยู่กับวัดมาแต่น้อยนะครับก็บ่ย้าน ว่าในวัดก็ถือว่าปลอดภัยครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับในวัด ครับ ครับ โอเค เดี๋ยวมารอลุ้นเลขตัวที่หนึ่งกันครับ ขอจากหลวงปู่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็รอแต่ตัวเลขที่ปู่สิให้แค่นั้นเองครับท่านผู้ชม ขอมันมาเด้อปู่ลูกหลานกันมาหลายรอบแล้วครับ สำหรับงวดนี้เนาะครับ
อันนี้งวดที่เท่าไหร่เลย
วันที่16
16
กันยายน
64
64ก็เงียบดีครับเงียบสงบดี
มันบ่เงียบแล้วครับมันเป็นตาย้าน <laughs> แต่เฮามาเท่าใดเนาะ บ่มีว่าสิบ่ค่ำเด้
แม่น
มืด
มืดตลอด อันนี้ก็มืดอีกแล้วครับ นี่ครับรอบๆบริเวณครับ มืดเงียบ ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขตัวที่หนึ่งเนาะครับ ผมก็ได้จากหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวที่หนึ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ปกติเขาก็สิเบิ่งอยู่200 300
เลขตัวที่หนึ่งก็คือเลข7ครับท่านผู้ชมครับ
เดินมา37,000
เลข7เนาะครับ
เลข7หรือเลข1
เลข7แต่เลข7ก็เป็นเลข1ก็ได้
อ๋อคือเลข1เนาะ
คือกัน ครับก็พิจารณาเบิ่งครับถ้ามักเลข1ก็ใส่เลข1ไปโลดครับ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวถัดตัวที่2เนาะ
ครับเดี๋ยวถ้าตัวที่2ครับแต่สำหรับตัวผมเบิ่งเป็นเลข7ครับ นี่ด้วยครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขตัวที่2ครับ หลวงปู่ก็ให้มาแล้วครับ นี่ครับ เลขตัวที่2ก็คือเลข2ครับท่านผู้ชม เลขตัวที่1ก็ เบิ่งไปก็คือเลข1อะครับท่านผู้ชมแต่มันเอียงๆนะครับ หรือว่า12บ่ครับ หรือว่า72ก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็พิจารณาเบิ่งครับนี่ครับเป็นเห็นคือผมเห็นบ่ครับ12หรือว่า72ครับท่านผู้ชมผมก็ มันก็เบิ่งแปลกๆอะเนาะครับท่านผู้ชม
ผ่านกล่องปั้น12เนาะ
แม่น นี่ในกล่องก็คือ12หรือว่า72เดี๋ยวผมถ้าจังซั่นเดี๋ยวผมสิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งไว้เด้อครับเป็น12ก็ได้72ก็ได้เนาะครับ ครับ
ผ่านตัวที่3เนาะ
ครับเดี๋ยวรอรุ่นเลขตัวที่3กันครับท่านผู้ชมครับ
หยดเทียนไหลมาเนาะไฟลุกเลย
ท่านผู้ชมครับ ธูปที่ผมจุดขอจากหลวงปู่สวงนะครับ ไฟไหม้ครับ
โอ้
โอ้ลุกเลย
ไฟลุกเป็นไฟเลยครับ
ไฟกับลุกคนกับลุกมานี่
อ๋อ
นี่ครับ
หยดเทียนมันไหลมาแล้วไฟ
ไอ ก็คือหยดเทียนจากข้างๆนะครับมันไหลมากครับ
เออ
อุ้ยลุกเหมือนตอนนั้นเลยที่ได้23นั่น
เออที่ว่า2 3ตัวนั้นกับลุกเป็นไฟกันเห็นบ่จำได้บ่
ที่ว่าจุดขอนั่น
แมน
เออ ที่ว่า
นี่ครับ
ที่กบนาจุดขอ
เดี๋ยวจังสันเฮารอเบิ่งเลขตัวที่3กันเนาะครับ สำหรับเลขตัวที่2ก็เลื่อนล่างไปแล้วครับเพราะว่าไฟมันไหม้ตลอดครับ
อุ้ยมันจะได้ แตกแห้งได้นี่
บ่โอ้บ่เคยพบจังซี่
โอ้ยขนลุกเลยนี่
ครับน้ำเทียนมันไหลมาเองเนาะครับ
น้ำเทียนไหลมากแล้วก็เลขธูปตัวนี้กับไหม้ฟึบขึ้นเลย
ครับ
โอ้ยแปลกแห้งให้โชคเด้อปู่เด้อนี่
ครับสาธุสาธุสาธุขอให้มาขอให้มาขอให้โดนเด้อครับหลวงปู่ครับ
ธูปไหม้
เพราะว่าลูกหลานมากอะ อยากได้โชคอยากมาพึ่งบารมีของหลวงปู่ครับ
นี่แล้วก็มา เลขธูปลุกเป็นไฟ
ขอให้ ครับ
โอ้ยดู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 
ขอให้ปาฏิหาริย์มาเด้อครับหลวงปู่ครับ
อุ้ยเหมือนตอนที่ว่าได้23เลยอ่ะ
โอ้ยครับท่านผู้ชม ไม่ธูปไม่ยังเบิดแล้วครับไอ้นี่ ครับลมกระพัดนี่
ว่าสิมา12บ่ หรือ72เนาะ โอ้ยังคักเลยนี่
ครับ พิจารณาเบิ่งกันครับท่านผู้ชมครับ
ดูการธูปโค้งมาหมดเลยแต่ไม่โดนธูปเลข
หอนโทรศัพท์หอน
ครับ
เอาแต่ตัวที่3นี่คือบ่ใหม่เนาะไหมเนาะ
ไม่เห็นนะ
ตัวที่3บ่เห็นเลย
เดี๋ยวรอก่อน
โอ้แต่ไฟใหม่แห้งเลย
รอก่อนก็ได้ ครับ
โอ้ย ถูกลุกเป็นไฟของแท้นี่รอบที่2ครับ รอบนั้นต่อไปจำได้ครับถูกลุกเป็นไฟตอนนั้นก็ งวดนั้นก็ผ่านมาก็ออก 23
ออก 23ครับเดี๋ยวมารอเบิง งวดนี้กันครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆผมขอจากหลวงปู่ไปแล้วครับ ว่าขอตรงๆครับงวดนี้ครับหลวงปู่ครับ
ตอนนี้เห็น2ตัวเนาะ1 2
12หรือว่า72ครับ
ตัว3รู้สึกว่าแบบออกมาแล้วมันมาแม่นบ่
แม่น
72
แบบ มาได้ปูเด้อ
บ่เคยเจอเลยครับลักษณะแบบนี้ครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเด้อครับหลวงปู่ครับ ลูกหลานสิ ได้มาทำบุญมีเงินมีทองได้มาทำบุญครับ ท่านผู้ชมที่เบิ่งอยู่ก็พิจารณาเบิ่งครับ
แต่ว่าเลขธูปบ่ล้มสวยเนาะ
ไม่แตกไม่ล้มเลย
บ่ล่ม
รถเขาขายดี
ตั้งแบบเด่นสง่าเลย
ขายนะคะ
เลขธูป
ฮะ
ค่ะแจกฟัน แจกของฟันเลย
ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขตัวที่3กันครับท่านผู้ชม
เห็นแบบอ๋อนั่นเลย
ต้องถ่ายไว้เดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัว
ครับท่านผู้ชมครับ เลขตัวที่3ครับ กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วครับ แต่ตอนนี้ไฟไหม้หนักเลยครับ สาธุสาธุสาธุ ตัวผมเองผมก็บ่เคยเจอครับลักษณะแบบนี้ครับ ที่ว่าไฟลามทั่วกระถางธูปเลยครับ ไหม้เบิดเลยครับ ไหม้เทียนไหม้เบิดทุกอย่างเลยครับในกระถางธูปครับ
ตัวที่สามยังบ่ชัดเนาะ
แม่น
แต่ตัวแรกกับตัวที่สองน่ะถ้าบ่71กับ12นะ
แม่น
เลข8
72หรือ12
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เลขเก้าบ่
คือเลข8คันบ่เป็นเลข8ก็เลข9คันบ่เลข9ก็เลข0ตัวที่3
เดี๋ยวใกล้สิหมดแล้ว
รอครับ
มันเหลือง
ครับท่านผู้ชมครับ ผมเอาน้ำดับไฟแล้วครับมันลุกแห้งโพดครับ
เนี่ย
และนี่
ไม่ถึงใจ
เลข ที่ขอจากหลวงปู่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือ
มันมากินเนี่ย
728ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ728เนาะครับ สำหรับ งวดของวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564ครับ เป็น728หรือว่า128ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีโชคหมานๆครับพบเจอแต่สิ่งดีๆครับปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังเด้อครับท่านผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ